ดีครับทุกคน เซิร์ฟนี้ผมก็จะเลือกทำแคมป์เป็นท่าเรือนะ เพราะว่าจะได้แบบฟาร์มง่ายๆด้วยไง นี่นะ แคมป์ผมก็จะสี่บล็อกนะ นอกนั้นก็น่าจะเป็นการระเบิดละ ทำไงดีวะเนี่ย นี่แค่นี้พอ เอาเข้าทางไหนวะเนี่ย ขาดวางประตูเดี่ยวกับเพดาน บ้านทรงอะไรวะเนี่ย ยังไง เริ่มเป็นทรงละ ไป ทำแค่นี้แหละ แคมป์เรา ไม่ต้องทำใหญ่อะไรมาก ขี้เกียจ อันนี้ก็เป็น slope ยิงเลย ยังไม่มีปืนนะ แต่ทำ slope ไปก่อน ก็เดี๋ยวก็มีไง เดี๋ยวผมขอทำภารกิจสักแป๊บนึงนะ เพราะว่าจะเอาลูกซองไง ตอนนี้เซิร์ฟก็เพิ่งเปิดใหม่ด้วยไม่น่ามีคนนะ เพราะผมลงมาผมก็ซื้อเกาะอะไรไงเนี่ย ไปไล่ซื้อเกาะกระดูก แต่ผมไม่ทันซื้อกลมือนะ กลมือเหมือนมีคนซื้อไปก่อนละ นี่ไง กลมือมอไซค์ มันก็เป็นคนในทีมผมแหละ แต่มันไม่ใช่มากับผมนะ อยู่ๆเขาก็ขอตี้มาไง ผมก็เลยรับไป ทำเตาก่อนแป๊บนึง มา ตอนนี้ก็ได้ลูกซองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมว่าจะรอบ้านผมเป็นเหล็กข้างหลังก่อนนะ แบบห้องของไง ตอนนี้ก็ยังเป็นแค่หินอยู่เลย เดี๋ยวบ้านผมก็จะแตกเอานะ เอาว่ะทุกคน เหมือนผมจะได้ยินเสียงกลิ้งแถวบ้าน เฮ้ย นี่แน่ เฮ้ย มีเกาะอะไรวะเนี่ย เอาว่ะ เพิ่งฟาร์มมาด้วย โอ้โห ของเต็มเลย เดี๋ยวผมจัดของแป๊บนึง ไปครับ กลับไปเก็บบ้านก่อน แต่ยังมีอีกชื่อนึงนะ ผมยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวผมว่าผมต้องคับหน้าไม้มาเล่นว่ะ เพราะผมก็มีหน้าไม้ด้วยไง คาบมาสักสิบห้าเลย ไม่รู้ว่าอันนี้มันใช้ได้เปล่า หรือมันใช้ได้แค่ธนูอะ น่าจะใช้ได้แค่ธนูแหละ มา เราก็จะได้ยิงไกลได้เยอะๆไง เฮ้ย อะไรเจ็ดสิบกว่านัดเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ผมกดค้ามาสิบห้าอัน ได้แปดสิบนัด แบบนี้ก็แจ๋วเลย ไปครับ เดี๋ยวไปดูห้องแถวท่าเรือดีกว่า มามามา ผมก็มีบัตรฟ้าด้วยว่ะ ไม่รู้ว่าไปเอามาตอนไหนนะ มีบัตรฟ้าเฉยเลย เฮ้ย ไม่โดนฟาร์มไปนี่ว่ะ ผมว่ามันมาฟาร์มเมื่อกี้มันไม่มีกล่องปืนเกิดแน่เลย ไปครับ เดี๋ยวผมว่าจะไปสนามบินต่อนะ ดูดิ เพราะว่าทางทิ้งของมันก็ไปทางสนามบินไง อะไรของพวกเองวะเนี่ย ตีนเต็มเลย ฮัตชึบ ระบบดิจิตอล นี่แน่ นี่แน่ <laughs> เฮ้ย มันวิ่งแตกแล้วว่ะ โอ้เอาตัวข้างหน้าก่อนแล้วกัน ข้างหลังก็ยังวิ่งตามอยู่นะ ไอตัวนี้น่าจะตัวแรกว่ะ เพราะมันตีแรกกี้ไง โอ้โห ถึกไปเปล่า โคตรถึกเลยพี่ เรียบร้อย มันจะหลบทำไมเนี่ย เอ้ยได้ถังเฉยเลย ไปไหนแล้วหน้าตัวนั้น เฮ้ยยังไม่ได้ทำชุบว่ะ ชิมนี่หน่อยเป็นไง นี่เอา นี่ โอ้โห เสียงหลงเลยพี่บ่าวของอย่างเยอะ นี่แน่ <laughs> ฮ่าฮ่า จะมารูดพี่เหรอน้อง ยากป่ะ อันแน่ชุบว่ะน้อง ยากว่ะ บัตรเขียว เป่าเต็ม เก็บได้มาแล้วกัน แล้วเพื่อนแม่งตายโคตรบ่อยเลยมันไปตายไหนมาหน้า <laughs> ดูดิ ไอ้ที่ผมยิงมันมาด่าผมเฉยเลย ผมยังฟาร์มตรงนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าห้องมันยังไม่รีไง เดี๋ยวผมว่าผมจะทำแคมป์ก่อนแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายกว่าแล้วมั้งนี่ ยังไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> อยู่หลังต้นไม้นะ เจอ เจอ เอาอะไรเนี่ย ไป คนละมุมก่อนพี่ชาย คนละมุมก่อน ยิงแล้วได้ quest เฉย ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้โห บาเปล่า อ่าจะแข่งวิ่งก็ได้ไม่ติด นี่ไง โอ้โห บึมบัมซัมเบ้ เป่าเต็มเหมือนเดิม ผมว่าไปย่อยของก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมเก็บก้นมือมาก่อน เก็บไม่ได้อีก ไป ไปย่อยของครับทุกคน เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บนะ แล้วผมก็ยังมาย่อยของอยู่เลย เพื่อนผมโดนกระทืบตายหายไปแล้ว มันจะถึงปะเนี่ยวันนี้นี่ ถึงบ้านเราละ ไปเก็บของ บอกได้เลยครับว่าไปฟาร์มรอบนี้โคตรอิ่มอ่ะ ดูดิ ได้พวกน้ำมันอะไรมาเต็มเลย ผมว่าทำเตาอีกสักสองเตาดีกว่า มันจะได้แบบเผาเร็วกว่านี้ไง ที่แรกผมว่าผมจะไปช่วยเพื่อนผมนะ แบบอยู่ข้างบนไง แต่เหมือนพวกเขาจะออฟไปละ แล้วก็ออกทีมไปคนหนึ่งมั้ง ไม่เป็นไร ช่างแม่งเถอะ ออกไปก็ดีละ พิมพ์ภาษาอะไรไม่รู้ ทั้งวัน ตาย ตายแน่ มึงตายแน่ ตายแน่ อ่า มีคนเบาบ้านหนุ่ม ไม่มีอ่ะ เฮ้ย หน้ากากสอง สวยเลย ไปครับ เดี๋ยวน่าจะไปถ้ำต่อนะ เพราะว่าพวกศูนย์หนึ่งก็ตายตรงถ้ำไง ไม่รู้ถ้ำบนว่าถ้ำล่างนะ แต่ผมถามเขา เขาบอกว่าตายถ้ำ เดี๋ยวเราไปดูถ้ำล่างสักหน่อยละ เฮ้ย แล้วใครจะมา เอา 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 อะไรของหนุ่มนี่อ่ะ ให้ตายเถอะ ไปไหนแล้ววะน่ะ โอ้ย จะถึงนะครับวะเนี่ย ไปไหนแล้ว ไร้ร่องรอย ผมขับไงวะเนี่ย โอ้ย มันจะถึงวะเนี่ยวันนี้ โอ้ย ไป ไอ้นั่นก็หายไปเรียบร้อยละ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมไม่ตาม บ้านข้างหน้าแน่เลย ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรวะ ไม่ได้เช็คชื่อด้วย โอ้ย ถอยหลังทีถอยยาวเลย โอ้ย โอ้ ไปทุกคนกลับบ้าน ผมไปตามแม่งละ ถิ่นใครถิ่นมันเถอะ ขับยากชิบหาย ผมว่าผมต้องไปหัวทิ่มสักที่หนึ่งแน่เลย จักรยานคันเนี้ย ไม่รู้ว่าจะทิ่มไหนนะ แต่ผมว่าทิ่มตายแน่ ผมยังไม่โดนยิงสักนัดเลย จะตายเพราะปั่นจักรยาน โดนแน่ เราตีกันก่อนไหมเพื่อน เราอย่าเพิ่งยิงกัน เอ้า ไอ้นี่นี่หว่า อ้าว ไม่มีคนล็อกด้วย เอ้ย อย่างนี้ก็สวยดิ เอาติดคนล็อกเฉย ติดแค่ประตูนอกอีก โอ้ หีบเต็มเลย มองอะไรหนุ่ม อ้าว มีลูกซองนี่หว่า เอาเกือบตาย ไปดีกว่า ไปถ้ำ ผมเอาเมาส์ขับนะ ขับโคตรยากเลย โอ้ย ไม่ใช่ เก็บก่อน เก็บก่อน เอ้ย เฮ้ย ไปครับทุกคน เดี๋ยวผมว่าผมไปปล่อยบอทฟาร์มแรกดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟคนมันก็แบบยังไม่ค่อยเข้ามากันนะ เซิร์ฟมันเพิ่งเปิดได้ชั่วโมงกว่าเองอะ แล้วผมก็ไม่ไหวกับจักรยานจริง ผมเวียนหัวมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวต้องรอแบบผมได้มอไซค์ก่อนนะ ค่อยไปวิ่งดีกว่าห้อง ชิบหายแล้วทุกคน ใครมาบึ้มบ้านผมวะเนี่ย โอ้ย มึงบ้าหรือเปล่า โอ้ยไอ้ดุม อะไรมึงเนี่ย แหม มันวางบิวอย่างวะเนี่ยมันปืนอะไรวะยิงโคตรแรง เออ มันจะไปรื้อบ้านกูทำไมเนี่ย โอ้โหฟาร์มาส เกือบเกือบ แหม่ยิงโคตรแรงฟาร์มาสโคป โอ้ย ใจหายหมด เกือบเกือบได้ อี พี ใหม่แล้วไง ใจเต้นตุบๆเลย คิดว่าบ้านจะแตกซะละ เอาวะไม่ได้ละ เผลอไม่ได้เลยหนุ่ม เผลอก็จะบึ้มกันอย่างเดียว มาครับทุกคนหลังจากผมไปฟาร์มแร่มาแล้วนะผมก็ได้เรียน scope ไว้ไง เดี๋ยวผมก็จะได้เวลาออกวิ่งห้องแล้วตอนนี้ airdrop ก็ใกล้จะตกแล้วนะผมยังไม่ค่อยพร้อมเลย ทำได้ปะเนี่ยทำไม่ได้อีก อะไรผมก็มีตั้ง สามพันเจ็ดร้อย อ่ะผมลืมอัพโต๊ะว่ะ ไปครับเดี๋ยวผมขอจัดเซตวิ่งห้องนะไม่รู้ว่าจะเจอคนหรือเปล่าแต่ผมต้องเอาไอ้จักรยานเฮงซวยนะไปวิ่งอีกละ เหมือนจะมีตีน เรียบร้อยเอ้าไอ้ตัวนี้นี่หว่า มันอยู่สนามบินนะ มันมาทำอะไรไบโอวะเนี่ย นี่แน่ ตัวเปล่าอีกละ ห้องโดนเปิดหมดเลยอ่ะผมไม่ได้เปิดเลย ดูดิไม่มีชื่อด้วย ในที่สุดผมก็ได้ฟาร์มห้องสักที เป็นห้องแรกเลยที่ผมได้เปิดและมีของ มีบัตรม่วงด้วยประเด็น ไปดูเลยว่าผมจะโดนได้อ้วนระเบิดเปล่า เฮ้ยไม่มีอ้วนว่ะ ชิวเลยชิวเลย ปรับเข้าให้ มีแต่อะไรวะเนี่ยผมอยากได้ของทำร่อนเฮ้ยสวย ไปครับเดี๋ยวไปดูไบโอต่อ มันถึกยังวะ
สวัสดีครับพี่ชาย
เฮ้ยนี่มันสาม เอ็กซ์ แอล นี่หว่า
อืมอืมอืมใช่แล้ว
เฮ้ยพี่พี่ผมอยากเป็น เอฟ ซี ตัวน้อยพี่อะ
ขอย้ำกระหม่อมหนึ่งทีพี่ขอย้ำกระหม่อมหนึ่งที
อยากโดนรื้อบ้านวะ อัดคลิปอยู่ฮะ ไม่ว่างกด
โอ้โอ้
อะไรอีกอะลงลงลงต้นเซิร์ฟอะ
ใช่
ผมผมผมลงไปตบด้วยป่ะนี่
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อตามนะ เดี๋ยวลงเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อตามนะ
มาครับมา
สี่ เอ็กซ์ แอล เอฟ ซี ตัวน้อย
โอ้ยมันมีบ้านอีก เดี๋ยวมันก็มา
เราต้องเรียกเขาใช่ไหม
เลดเลดเลด
ไอ้ผมกำลังหาน้ำมันจะทำระเบิดอ่ะ
ซื้อเลย ออนแอดแป๊บเดียวเนี่ย
โอ้ไอเดแอดเขารวยไงเก็บไว้ก่อนไอ้เข้าอ่ะไอ้เราไปแก้คนได้นะนี่ถ้าเราเข้ามา
โอ้ยเหี้ยกูตายเลยสัสโอ้ทุกคนผมไปยืน เอ เอฟ เค ตรงไบโอผมโดนลูดตาย จบกัน ของก็ไม่ไม่มีแล้วด้วยประเด็น เหลือไอ้ปืนอะไรเนี่ย เอ้าไม่เหลือสักกระบอก อ๋อ นี่ไงเหลือกลมือ โอ้พลาดจัดเลยอ่ะ ผมไปยืนโง่ๆอ่ะ ผมเมาดูดิส จบละ airdrop อีกสิบเจ็ดนาที ผมน่าจะต้องเอากลเบาชิง เดี๋ยวผมไปหาน้องๆเขาก่อนดีกว่า ให้เขามาช่วยนะ งี้ไม่น่าไหวชัวร์ เหมือนมีคนมายิงในท่า เฮ้ย ผมได้เซตแล้ว นี่ไง เอาจากพวกนี้เลย เติมยาก่อน เติมยาก่อน เพื่อนไม่รู้ ศัตรูไม่รู้ ผมจะไปแบบเงียบๆ เฮ้ย ทำไมมันเริ่มไกลขึ้นไกลขึ้นวะ เฮ้ย เอาว่ะ ล่วง มาดิจ้าหนุ่ม เรียบร้อย เอาตัวไหนปืนกลเบาวะเนี่ย อ้าว กลเบาหาย ไปครับ เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อน ไปจัดเซตเลยก่อน ตอนนี้ผมก็มีแค่กลเบากระบอกเดียวนะ เพราะว่าฟาร์มาสผมก็ตกไปแล้วไง เมาแบบดู Discord นะ เรียบร้อยเลย มา อันนี้ผมก็ซื้อบ้านมานะทุกคน นี่ไง ของก็ตามนี้เลย ก็มีถ่าน มีบัตรม่วง มีท่ออะไร มีปืนอยู่นะ นี่ แล้วก็มีเกาะเหล็กด้วย อันนี้ก็เป็นยา ถ่าน ของก็ตามนี้เลยครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะ แต่สำหรับผมก็ น่าจะคุ้มแหละมั้ง ยี่สิบห้าบาทอะ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะทุกคน ผมก็เพิ่งซื้อครั้งแรกไง ยี่สิบห้าบาท ก็พอได้อยู่ ไปแล้วครับทุกคน ยังไงไว้รอ อี พี หน้า อี พี นี้ผมไม่รู้จะทำอะไรละ เดี๋ยวเวลา เดี๋ยวเวลาอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าชั่วโมง เดี๋ยวผมว่าไปหาฟาร์มเลดดีกว่า ไปแล้วครับ